คลิปนี้จะมาแนะนำสำหรับท่านใดนะครับที่ไม่เคยใช้ตัวทริมเมอร์หรือเราเตอร์เลยนะครับลองมาดูเป็นแนวทางสำหรับการใช้งานเบื้องต้นครั้งแรกนะครับว่าเราจะ เริ่มต้นใช้งานอย่างไรนะครับ ตัวนี้เป็นทริมเมอร์ไร้สายของ osuka นะครับเราสามารถใช้งานง่ายๆนะครับโดยเริ่มต้นให้เรานะครับถอดตัว เสื้อของเขาเนี่ยออกมาเลยนะครับเพื่อที่จะใส่ตัวดอกทริมเมอร์นะครับจากนั้นเราไปหาดอกทริมเมอร์ที่เป็นแกนขนาด1/4นะครับอันนี้ขึ้นอยู่ลักษณะของตัว collet ด้วยซึ่งของosuka ตัวนี้ collet จะเป็น1/4ครับเอาคลายนะครับตัวหัวจับของเขานะ จากนั้นเราสามารถใส่ตัวดอกทริมเมอร์เนี่ยเข้าไป ในแกนหรือว่าใน collet ได้เลยนะครับเข้าไปสักความลึกครึ่งหนึ่งของตัวก้านเขานะครับจากนั้นหมุนตัวน็อตตรงนี้ให้แน่นนะครับตรงนี้เขาจะมีที่ล็อกนะครับที่ล็อกตัว spindle มาให้นะครับเรากดไปแล้วก็ล็อกแล้วก็หมุนขันให้แน่นแบบนี้เลยนะครับจากนั้นเราก็ใส่เสื้อของตัวเขาเนี่ยกลับเข้าไปได้ แล้วก็ตั้งค่าความลึกนะครับของตัวดอกที่เราจะใช้ว่าจะลึกกินมากน้อยขนาดไหนนะครับ แล้วก็ล็อกเลยนะครับ สามารถที่จะเสียบแบตเตอรี่นะครับ นี่กดเปิดเครื่องนะครับ เปิดแล้วแต่เครื่องจะยังไม่ทำงานเราสามารถปรับระดับความแรงนะครับของตัวทริมเมอร์ได้นะครับถึง5ระดับนะครับ นี่นะครับ ทีนี้วิธีการใช้งานเบื้องต้นเลยนะครับ ในการกินชิ้นงานนะครับในการกัดกินชิ้นงานเนี่ยนะครับก็คือขอบนะครับที่เราจะกินเนี่ยเราจะเดินฝั่งไหนให้เราใช้นี่ครับมือขวาของเรานะครับทำเป็นตัว L แบบนี้ชี้เข้าไปนะจุดตำแหน่งที่เราจะกินนะครับที่ชิ้นงานตัวนิ้วชี้เนี่ยก็จะเป็นตัวบอกทิศทางนะครับว่าเราควรกินอย่างไรอย่างถ้าเรายืนฝั่งนี้นะครับเราก็ต้องกินทางด้านนี้เนี่ยให้รอบชิ้นงานไปเลยนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ